สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม ROV นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะ สวัสดีครับ อ๋อ เราจะเล่นอะไรดี เล่นตัวทันซานิกดีกว่า โอ้ ตัวไอ้นี้มีแหละ
You seek my power.
ตัว ที่ล่าในป่า เราเล่นอะไรดี
No matter how strong the wind, it will not be
อ๋อ เขาเล่นคิริโตะ เราก็เล่นซานิก เดี๋ยวทีมเราไม่มีนักเวทอีก เดี๋ยวเราก็เล่นนักเวท <laughs> เล่นนักเวท เล่นนักเวทนะ เล่นนักเวท เอ้า เขาเล่นนักเวทเหมือน
My eyes are up here.
กัน เราก็เล่นซานิก มันจะได้หยุนหยวน หยุนหยวน ตัวตลกเนี่ย มันเล่นยากไม่ใช่เหรอครับ เขาว่ามันเล่นยากนะ แต่ผมก็ไม่รู้นะ เห็นเขาเล่นกันแบบหลายตัวแล้ว ตัวซานิกนี่วิ่งไวนะ
Welcome to Arena of Valor.
เล่นไหนเดียนลากวิ่ง กดท่าที่2นะครับ สวัสดีครับ แล้วเราก็เลือกคูลดาวดีไหม หรือป้องกัน ป้องกันดีกว่า เรียนแบบเขา <laughs> เรียนแบบเขา
Rally to me.
คนไปกลางดิ นักเวทอ่ะ นักเวทอยู่กลางอ่ะ ของผมไปขวาเอง
Only the righteous will prevail.
มาหลายตัวเลยนะ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย ได้ทวิ่งแล้วได้ทวิ่งแล้ว ได้ทวิ่งแล้ว โอ้มีตั้ง3ตัว ตั้ง3ตัวนะอยู่ด้านขวามือนะครับ
Rally to me.
แม่ ใครจะมาทำอะไรฮะ วิ่งมาลงมาละลงมาช่วยลงมาช่วย นั่นไง นั่นไง อ้าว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 อย่างนี้ ตายไปหนึ่งคน ไอ้แม่ตายไปแล้วนะครับ แย่ขอบคุณมากอุ้ยมังกรส้มมังกรส้มนะที่เขาไปตีอ่ะโอ้ เบา เบา เบาเบาเบา เอานั่นไงมาแล้ว มาแล้วอุ้ยทีนี้มา4ตัวโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว รอรอ รอ รอ รอฉันรอเธออยู่
An enemy has been defeated.
โอ้
Only the righteous will prevail.
มานาจะหมดแล้ว อ๋อมันขึ้นไปนู่น ขึ้นไปนู่นขึ้นไปนู่นเหรอ
An enemy has been defeated.
บอก บอก
An ally has been defeated.
ดิบอกดิ
An enemy has been defeated.
ไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะหายหายนี่นี่นี่ นี่นี่ เอานี่เลยเอานี่เลย ขโมยขโมยขโมย เอาให้หมด เอาให้หมด
Only the righteous will prevail.
ตรงกลางเหรอ <coughs> ตรงกลางไม่ทันแล้ว ขอตีไปเลย ตีไปก่อน ตีไปก่อน โอ้ย โดนหนึ่งดอก โดนหนึ่งดอก
To victory!
เอา
Enemy has been defeated.
เออ โอเค ช่วยตี ช่วยตี ช่วยตี
Victory?
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เขาลงมาด้านขวานะ
To victory! Taste my spear!
เออ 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 เออ
What a moment!
มันหน้า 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 แล้วก็เลือกอันนี้ อันนี้ แล้วก็เลือกอันนี้ เย้
Only the righteous will prevail.
ตอนนี้เขาปล่อย
Your team has destroyed a tower.
เอา มันมา มันมา อุ้ย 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 ตาย
Ultimate.
โอเค ตีก่อน ตีก่อน
Defeated.
เอา มันมา4ตัวนะ มันมาเป็นกลุ่มนะ ระวังนะครับ มันมาเป็นกรอก มาเป็นกรอก
An enemy has been defeated.
Crumble!
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
Yeah.
Ultimate.
จะวิ่งหนีอ่ะ
Shut down.
มังกรมังกรมังกร ตรงกลางโดนอ่ะ โอเค โอเค โอเค
Only the righteous will prevail.
เอามาหนึ่งก็โดนดิ
Defeated.
โอ้ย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 โดนยิงโดนยิง โดนยิงไปแล้ว
Bloodbath.
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
Your team has destroyed a tower.
โอเค
Victory is for the bold.
แอบแอบแอบโอเค ลุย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  ไม่ทันแน่ ไม่ทันแน่โอเค
Only the righteous will prevail.
ตีตีมัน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 
An ally has been defeated.
ลุยต่อลุยต่อนานไงมาละมาละ
Your team has destroyed a tower.
ถอยถอยอ๋อตามมาตามมาตามมาก็วิ่งนี่ ไปกลางไปกลางมั่งไปกลางมั่ง
Your team has destroyed a tower.
นั่นนั่นจูนี่เองจูนี่เอง อยู่นี่เองอยู่นี่เอง
Dominating. An ally has been defeated.
ถอยก่อนถอยก่อนลูกพี่สั่ง <laughs> ลูกพี่สั่ง เขามาอย่างเดียวเลยเขามาอย่างเดียวเลย เขามาอย่างเดียวมาอย่างเดียว มาอย่างเดียวเลยนะ ด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้าย ย่า ขอบคุณครับ เขาช่วยอยู่เรานะเมื่อกี้นี้เห็นนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม อืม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  เออ
You have defeated an enemy.
โอ้ ด้านขวาด้านขวาเอาให้แตกก่อนเอาให้แตก แล้วทหารลูกอยู่ไหนโอ้โหอยู่ทั้งนู้นแน่
Let's fight for a better future.
อยู่ตั้งไกลนะครับอ๋อเอามังกรส้มก่อนมา one two three
Dragon Strike!
โอเค
Only the righteous will prevail.
นั่นไง ระวังระวังมันมาทีเดียวมาเยอะ มันมาหลายตัวนะครับ
An enemy has been defeated.
นี่พวกเรามาแล้วพวกเรามาแล้ว นั่นไงโดน โดนโดน
You have defeated an enemy.
เอาทหารขึ้นไปก่อนเอาทหารขึ้นไป เดี๋ยวผมเอาทหารขึ้นไป
An enemy has been defeated.
ด้านขวาจะได้แตก
Let's fight for a better future.
เร็วๆ
Your team has destroyed a tower. Legendary!
ไม่นั้นก็วิ่งกันอยู่อย่างเงี้ย
Double kill!
ตาขวา สายตา กลางตีเย่
Your team has destroyed a tower.
เย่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  เย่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  โอเคครับถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วของที่ผมใส่ได้นั้นก็รอดู จากข้างหลังนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะได้ดู ตัวเพื่อนในทีมด้วยนะครับถ้าใครอยากดูตัวไหนก็ดูนะครับ